สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง เช้าวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อคืนก็นอนเต็นท์คนเดียวนะครับ อาจจะวังเวงนิดนึง แต่ พอตื่นเช้ามาสุดแสนจะมีความสุขมากๆนะครับ ได้ยินเสียงนกเขานกกาเหว่าร้อง หมอกแรงมากๆนะครับเมื่อคืน แต่ผ้าห่มผืนใหญ่ นอนหลับสบายปุ๋ยเลยนะครับ ก็ ตื่นเช้ามาก็ ก่อกองไฟ ทำกาแฟไปแก้วหนึ่งนะครับ สุดแสนจะมีความสุขได้มองดูกองไฟ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขมากๆนะครับ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอถ้าใครซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน หกโมงสี่สิบหกนาทีครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่ดึกแต่ว่า บรรยากาศรอบข้าง มืดสงัด ข้างบนมีเดือนกับดาว ครับ มืดมาก ก็วันนี้วันที่หกมกราคม ยังจัดว่าอยู่ในหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวนี่ก็อาจจะ มืดไว ไปนิดนึง ผมก็ กินข้าวกินปลา นั่งผิงไฟอยู่นี่แหละครับ ดับถ่าน ดับฟืน ก็ได้ถ่านมาบ้าง ก็ นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยครับ สบายใจมองดู กองฟืน ไม่ต้องอะไรมากมาย เมื่อก่อนนี่ กลัวอยู่นะ การอยู่ในป่า เนี่ย เขตนี้เป็นป่าหมดนะครับ ตรงข้ามก็เป็นสวนยาง เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีโซลาร์เซลล์อยู่ดวงหนึ่ง จริงๆก็ มันก็ มืด เอาการนี่แหละ เมื่อก่อนนี่กลัวมากเลยนะครับ อยู่ไม่ได้หรอก แต่พออยู่ ผ่านมาได้คืนแรกคืนสองก็ยังกลัวอยู่ ไปไปมาๆเริ่มชินกับความมืด อืม ก็ไม่เห็นมีอะไร กลัวคนดีกว่าเนาะ ต้องกลัวคน เพราะคนนี่อันตราย นี่ครับ ได้ถ่าน ดับถ่าน เอาไว้ หุงหาอาหาร เก็บถ่านไว้ เริ่มชิน พอชิน พอเราไม่กลัวนี่ ความสุขมันก็ เพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งเรายิ่งค้นพบว่า อ่า บรรยากาศเงียบๆสงัด เราก็จะมีเสียงนกเสียง จิ้งหรีดเรไร เข้ามา ให้ได้ยินเนาะ เราก็จะเริ่มเห็นธรรมชาติเห็นความจริงมากขึ้น ก็ ก่อนนอนก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ นะครับ ฝึกจิตของเราไปด้วย การมาอยู่ในป่านี่ใช่ว่า จะ ทำตัวเหมือนกับเราอยู่ ใน ที่ทั่วไป ไม่ใช่นะครับ เราต้อง รู้จักสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็พยายามทำสมาธิ แล้วก็ อืม ถึงจะเข้านอนได้เนาะ บางทีก็อาจจะ แผ่เมตตา เนาะ แล้วก็ขอให้ พระแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาพื้นป่าแห่งนี้ ช่วยดูแลเรา จากภยันตรายทั้งปวงที่จะก้ำกายเข้ามาในยามราตรีเนาะ ให้ท่านคอยปกปักรักษาเรา ก็ ก็ต้องใช้ความดีนะครับ ไม่งั้น ก็ มีภัยหลายอย่างเนาะ ในป่า ยิ่งสมัยก่อนนี่ มันมีอยู่หลายอย่างเนาะ ภัยรอบข้าง แต่ตอนนี้มันเป็นป่าที่ว่า มันเป็นป่า เป็นป่าที่เราปลูกขึ้นมาแล้ว มันเป็นต้นไม้ต้นอะไรพืชเศรษฐกิจ ก็ ประมาณตีหนึ่งตีสองบางวันก็มี ชาวสวนยางเขาก็ มากรีดยางเนาะ ก็ ก็อุ่นใจเวลา <laughs> เราได้ยินเสียง มีใครมา ออยู่ใกล้ๆ นั่นคือหมายถึงว่าคือตอนแรกๆไง ที่เรากลัวความมืดเนาะ แต่ตอนนี้เริ่มจะชิน ก็อยู่คนเดียวได้โดยที่ว่าไม่ต้อง มีแสงสว่างอะไรมากมายมีแค่กองไฟกองเดียวเนาะ แต่ถามว่า ถ้ากลัวคนนี่ มัน น่ากลัวกว่าเนาะกลัวคน ก็มีโคลัมเบียอยู่เล่มหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านที่ว่า มีโครงสร้างมีเป็นอยู่เป็นบ้านน่ะจะดีกว่าปลอดภัยเนาะ ก็อยู่ได้แต่นี่มันเป็นเต็นท์ ก็อาจจะมี ขี้เหล้าเมายาเนี่ยที่กลัวเนาะ ถามว่าศัตรูไม่มีครับไม่มี ก็ ไม่น่ากลัวครับเพราะว่าเราไม่มีศัตรูที่ไหน ก็มีที่จอดอยู่นี่บางวันก็ ไม่มีอะไรอ่ะคนจะมาขโมยจิ๊บก็ ก็ไม่น่ามีเนาะแถวบ้านเราก็ มันไม่น่ากลัวเท่ากับในเมืองนะในเมืองนี่จะมีพวก ขี้ลักขโมย มีโจรมีอะไรเยอะแยะแต่นี่มันเป็นบ้านนอก ที่ว่ามีแต่คนแบบ ในหมู่บ้านอ่ะอืมที่เราอยู่กันมันไม่มีคนแปลกหน้า เข้ามาทำงานแบบต่างถิ่น เหมือนในเมืองเนาะอันนั้นน่ากลัว โอเคครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วหกโมงห้าสิบสองนาที ประมาณสักทุ่มครึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าเต็นท์แล้วครับ ก็ เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ
มันเป็นสูตรเด้อครูบา
นี่นะครับขัวหนูครับ ขัวหนูรอบดึก รอบดึกนะครับพี่มานิดมา เอ่อทำเมนูรอบดึกให้ได้ชิมกันนะครับ
ใส่น้ำอีกนิดนึงเนาะครูบานะ
เออใส่นิดนึงไปอืม
พอได้สดเนาะ สูตรทีมงานอีสานพาแซ่บเด้อครูบานี่
อืม
ขัวหนู ขัวใหม่ๆน้ำแดงนะน้ำแดงเบิ้งเบิ้งน้ำน้ำน้ำ
อ่า โอ้โหนี่ครับ
ออกน้ำแดงมาบ่บ่ได้ใส่
ฝีมือครับเชฟเชฟมานิด
บ่ได้ใส่พี่บ่ได้ใส่พริกแกงนะครับ
นี่เป็นสูตรของ
สูตร
เชฟมานิดนะครับ
สูตรทีมงานอีสานพาแซ่บ
นำเสนอ ทีมงานอีสานพาแซ่บอสัน
บ่แซ่บไปทุบหำครับ
อ่าเพิ่นมีอีกช่องนึงเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้อันนี้เป็นช่องของข่อย <laughs> นี่ พอดีไปใส่บ่วงมาเนาะครับ ไปใส่บ่วงมา
ผัก
ใส่ผัก ผักก็มีผักป่าผมนะเขาเอิ้นผักอิหยังก็อ้าย
หนาดปลาครับหนาดปลา
ผักหนาดป่าติ
นี่ครับหนาดปลา
นี่
เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นอาจสิบ่รู้จักเนาะแล้วก็
เอออย่าว่าแต่เด็กน้อยนะครับ ผมก็
ก็
บ่เคยกินคือกัน
คน
สี่สิบแล้วเนี่ย
ยุคเก้าศูนย์นะครับคนไหนเกิดทันยุคเก้าศูนย์จะรู้จักนะครับดัดนาดนะครับนาดปลาจะเกิดเองนะครับเกิดเฉพาะนานี่นะครับนานาที่นาหนาวนี่แหละจะเกิดแต่นานี่นะครับ
อืมหนาดป่าติ นี่ อืม
นาอื่นกับบ่เกิด
อ๋อ เกิดเฉพาะหน้าหนาวติผักอันนี้
เกิด แมนครับแมน
หนาดป่าติ
นาดปลา
เอ่อ คนภาษากลางเขาเอิ้นว่าจั่งใดอ้าย
นาดป่า
<laughs> นาดป่า <laughs> โอ้ เจ้านี่ได้เนาะ อืม
<laughs> บ่รู้คือกันแล้ว
อ๋อ นี่ล่ะ นี่แหละครับ รอบดึกเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเวลากันน่ะ
ฮะ
มันประมาณจะสี่ทุ่มแล้วครับนี่ พอดีไปใส่บ่วงมาครับ
หม้อเดือด
ให้มันได้เลา
หลังจากคั่วแห้ง
ได้หนูพุกตัวหนึ่งเนาะ
แมน
ยามรอบเดียวครับ ได้หนูพุกตัวหนึ่งก็เลย เอ้า พอดีได้กินแลงเนาะ ขัวดึก
ได้
อากาศก็เย็นเย็นนะครับ ตอนนี้ หมอกก็กำลังลง รอบข้างบรรยากาศนะครับ มืดสนิทครับ มืดสนิทนะครับ ที่ไร่ผมนะครับ นะครับ ก็มีเต็นท์ มีเต็นท์กลาง ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับ <laughs> ไม่กู้ครับ เพราะว่า ผมพักผ่อนยาวไปเรื่อยๆครับ คนอื่นอาจจะหยุด เจ็ดวัน ห้าวัน นะครับ แต่ว่าผมหยุดไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีกำหนด นี่โฮมสเตย์ โฮมสเตย์ผมนะครับ อ่า เพื่อนผมมาทำให้ อ่า ก็ ชอบครับ ชอบ ก็เดี๋ยวจะหา หลังคามาติดตั้งเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืน เงียบสงัด แต่ว่าค่ำคืนนี้มีเมนูเด็ดก็คือ อ่อมหนู หรือว่าคั่วหนูนะครับ คั่วหนูบ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ ท่ามกลางหมอก แล้วก็ เดือนดาว ข้างบนก็เป็นเดือนดาวเนาะ มีเสียงจิ้งหรีดเรไร นะครับ มื้อนี้ โอ้โห เป็นตาแซ่บคัก หอม กลิ่นหอมโชยมานะครับ นี่ก็ลงผักแสดงว่าปรุง ปรุงเจ้าปรุงแล้วบ่นี่
ปรุงแล้วเหลือแต่ชิมเบิ่งว่าขาดหยังก็
อ่ะ เหลือแค่ว่าผัก
เติมเข้าไปอีกนะครับ
ผักสุก ผักเปื่อยเนาะ
แม่น
ก็โอเคละ
เอาปรุงตั้งแต่ก่อนสิคั่วนะครับ
อืม
ปรุงทุกอย่างให้ เข้าในหม้อแล้วก็มาคั่ว คั่วให้ไหม้จนถึงว่าไหม้มีกลิ่นหอม
อ่า
ว่าไหม้น้ำมันจะ
อ่า
น้ำจะแดงๆนะครับถ้าเกิดคั่วให้ไหม้หม้อน้ำจะแดงสีสันนะครับเอาสีสันแล้วก็ความหอมของตะไคร้พวกมันไหม้นะครับ
อืม อืม อ่ะ จวดแท้ รอบนี้
อย่าลืมเด้อ
มาเด้อครับ ผู้ใดทันได้กินข้าวแลง <laughs> หรือว่ากินไปแล้วแต่ว่าคันอยากกินอ่อมหนูขั่วหนูนำก็เชิญครับเชิญ
หัวหน้าอย่าลืมโชว์ฝีมือเด้อโชว์ฝีมือตำ
โอ้ตำถั่วบ่
ตำทั่วใส่ประกอบ
ใส่มะกอกเนาะ เอาลืมแต่ละเดี๋ยวเบิ่งกันอ่ะเดี๋ยวสิตำถั่วนะครับบัดนี้ ตื่นเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าสุดยอด อากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็นี่คือกับข้าวเมื่อคืนนะครับ คั่วหนูที่เหลือนะครับ แล้วก็ตำถั่ว คืออากาศมันเย็นนะครับ หน้าหนาวเนาะ มันก็ยังกินได้ครับ ไม่เสีย ตำถั่วก็ไม่เสียหรอก อุ่นคั่วหนูนะครับ อุ่นข้าวเหนียว ก็มื้อเช้าก็คงจะเรียบร้อยกับเมนูของเมื่อคืนนี่แหละครับ อ่ะครับ หิวข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นพริก ปลูกอะไรเสร็จ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ